สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของเอริกเทนฮากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสถานการณ์ของเขา ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือว่าก้อย จะออกไปในทิศทางใด จะอยู่ต่อหรือว่าปลดออกนะครับสำหรับเอริกเทนฮากก็ไม่รู้ว่าทางเซอร์จิมเนี่ยจะเอายังไงอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทางแยก และผมก็เชื่อว่าด้วยคอมเมนต์ความรู้สึกรวมถึงความคิดของแฟนผี ก็แตกออกไปสองทาง ปลดออกเลยดีกว่า ไปหาคนอื่นดีกว่า พอแล้วกับเอริกเทนฮากแล้วก็ thank you so much ด้วยนะครับที่ทำให้ทีมได้สองถ้วยสองปีติด ในขณะเดียวกันก็มีอีกฝั่งหนึ่งบอกว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่มีตัวเลือกที่มันดีกว่าเอริกเทนฮากให้เทนฮากอยู่ต่ออีกเป็นปีที่สาม บางทีเขาอาจจะตกผลึกก็ได้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบขวบสองปีที่ผ่านมา แล้วการที่เขาได้พาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก พาทีมคว้าแชมป์ลีกครับ พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลเอฟเอครับ มันก็เพียงพอกับการที่ได้ให้เขาเนี่ยได้ไปต่ออีกสักรอบหนึ่ง มีแบบสองฝั่งแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ แต่ผีแดงต้องคิดดีๆ เพราะว่าทีมชุดนี้โดยเฉพาะลูกกรอกของผีแดงเนี่ยดูดีมีอนาคตหลายคนเหลือเกิน ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First Pen ก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel นะฮะ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับความสำเร็จของทาง manchesterunited ครับ ความสุขยังคงเอ่อล้น ความสุขยังคงตลบอบอวนไปทั่วโรงละครแห่งความฝัน แฟนผีทุกคนแฮปปี้มากเลย เพราะว่าสุดท้ายท้ายที่สุด แม้ว่าแมนยูจะเป็นทีมที่ชอบสร้างคอนเทนต์ แม้ว่าแมนยูจะเป็นทีมที่ทำอะไรแล้วมันดูผิดเพี้ยน เหมือนกับเป็นตัวตลกแห่งวงการพรีเมียร์ลีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก week by week อาทิตย์ต่ออาทิตย์ มีคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วการคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพเป็นสมัยที่ สิบสาม ของตัวเองเนี่ย มันคือการจบแบบ happy ending ครับ จบแบบมีความสุขที่สุด เพราะว่าอะไร ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ นี่คือถ้วยที่เก่าแก่และเพียบไปด้วยมนต์เสน่ห์ เป็นถ้วยที่นักฟุตบอลใครต่อใครหลายๆคนอยากจะได้ และการที่พวกคุณพิชิตทีมที่เก่งที่สุด แกร่งที่สุด ดีที่สุดของเกาะอังกฤษ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ มันก็คือเครื่องตอกย้ำแห่งความสำเร็จครั้งนี้ว่ามันเป็นความสำเร็จที่หอมหวานเหลือเกิน และแน่นอนครับ ความสำเร็จครั้งนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ใคร ยกเครดิตให้กับเอริกเทนฮากในการวางแผน วางแท็กติก จัดระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสนาม ซึ่งเราคงเห็นแล้วนะครับว่าในเกมนัดนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่าง แมนยูเป็นรองแน่ๆ เป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกลางเนี่ยเป็นรองเยอะแน่ ถ้าคุณอยากจะมา passing มาผ่านบอลแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณแพ้ ซึ่งเทนฮากบอกว่างั้นก็ไม่ต้องไปสู้ ไม่ต้องดื้อรั้นไปต่อบอลสู้ ก็เปิดบอลยาวไปเลย เปิดบอลใช้ด้านข้างไปเลย เล่นแบบลอบกัดแนวรับของเรือใบสีฟ้าไปเลย ในเวลาที่เรือใบสีฟ้ากำลังที่จะโจมตีเข้าหาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วได้ทำให้พื้นที่ว่างมันมี เมื่อแผนของเทนฮากเป็นแบบนั้นบวกกับวินัยที่เข้มข้นของนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน มันก็เลยสร้างความอึดอัดให้กับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้จนกระทั่งทำผิดพลาด แล้วแนวรับก็พลาด พลาดจนกระทั่งแมนยูทำได้ ใช้วิธีลอบกัด แล้วก็ใช้โอกาสไม่เปลือง แมนเชสเตอร์ก็เลยได้สองประตูที่ต้องการ เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อคุณได้ประตูแล้วคุณต้องรักษาสกอร์ วินัยในเกมรับก็สำคัญ แล้วตลอดทั้งเกม วินัยในเกมรับของแมนยูโคตรดี เกมนี้บอกเลยว่าคุณทำมันได้แบบ สิบเต็มสิบ สร้างความอึดอัดให้กับ แชมเปี้ยนออฟ england อย่างซิตี้ ทำให้นักเตะเกมรุกหลายๆคนของซิตี้เล่นกันไม่ออก แผงฤทธิ์กันไม่ได้ เออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกสองปีติดต่อกัน ทำอะไรไม่ได้เลยครับ น้อยมากครับ คือแนวรับเก็บกินหมดเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองเซนเตอร์แบ็กของแมนยูที่เอริกเทนฮากซื้อตรงนี้ ลิซานโดร มาร์ติเนสไม่ได้มีความฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาซื้อตรงนี้ แล้วก็ซื้อถูกต้องด้วย ราฟาเอล วารานทิ้งทวนอย่างสวยงาม อองเดร โอนาน่ามีลูกเซฟยากๆให้เห็นนะครับ เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในแผน สิ่งที่เอริกเทนฮากคิด เขาซื้อถูก เขาทำมันได้ใช่มาก แม้ว่าซีซั่นที่ผ่านมา จะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น แล้วมันแบบนับครั้งไม่ถ้วน แทบจะทุก week ไม่ไม่ค่อยมีช่วงเวลาเข้าฝักเข้าฟอร์มเหมือนใครๆเขา แต่สุดท้ายลงเอยด้วยการเป็นแชมป์ พอเป็นแชมป์ทุกอย่างมันก็จบ มันคือความสุข มันคือความยินดีปรีดา และมันก็เกิดขึ้นกับคะแนนความเห็นใจ คะแนนความสงสารเอริกเทนฮากตอนแรกเนี่ยอยากจะให้ปลด แต่ตอนนี้บอกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ คุณทำทีมได้สองปีติดต่อกัน อยู่ต่ออีกเป็นปีที่สาม มันจะเป็นอะไรล่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไปกวาดตาดูนะครับ list รายชื่อแคนดิเดตที่จะเข้ามาคุมทีมแทนเอริกเทนฮากโอ้โห แฟนผีบอกว่าเบอร์มันไม่ได้ใหญ่เลย มันไม่ได้เป็นแบบกุนซือระดับตัวท็อปเลย ไม่ได้เป็นพวกขั้นเทพเลย เป็นตัวกลางๆ ดูงั้นๆ ดูไม่มีความหวือหวา ดูแล้วยังไม่ได้เห็นอนาคตที่สดใสซาบซ่าที่แถวๆปลายอุโมงค์ ถ้าเป็นแบบนี้ใช้งานเอริกเทนฮากต่อดีกว่า ถามว่าควรจะให้เทนฮากไปต่อไหม ก็สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ครับ เอาง่ายๆครับ คือมันไม่มีคลื่นใต้น้ำในช่วงเวลาที่เอริกเทนฮากคุมอ่ะมันไม่ได้เกิดคลื่นใต้น้ำคลื่นใต้น้ำของผมคือหมายถึง การที่จะมีนักเตะใครสักคนหนึ่งคอยเตะขาเก้าอี้ของกุนซือ มันได้มีเพียงแค่ความไม่เข้าใจระหว่างกุนซือกับตัวนักเตะ เล่นไม่ได้เหมือนซ้อม เล่นไปเล่นมาพังนะครับ รวมถึงการที่มีตัวเจ็บเยอะเกินไปนะครับ ทีมแพทย์เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเจ็บ คุณซ้อมหนักขนาดไหน หรืออย่างไร อันนี้ก็ต้องมานั่งเคลียร์กันอีกรอบหนึ่ง แต่ถามว่าสปิริตในภายในทีมมันมันยังคงมีนะครับ แล้วนักเตะแต่ละคนก็ให้การศรัทธาและก็เคารพในตัวของเอริกเทนฮาก ตัวระดับ senior อย่างบรูโน่แฟร์นันส์อย่างกาเซมิโร่ก็ยังเอาทางเอริกเทนฮาก ตัวระดับนักเตะเยาวชน นักเตะรุ่นใหม่ไฟแรงพวก young blood อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มี character ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความให้ความเคารพกับกุนซือผู้นี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ากุนซือคนนี้แหละนะครับเป็นผู้ตัดสายสะดือเด็กกลุ่มนี้ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นที่ผ่านมา ในฐานะแฟนผีผมเชื่อเลยนะครับ ว่าการที่พวกคุณได้เห็นการพัฒนาในกลุ่มของดาวรุ่งที่พวกคุณได้เห็นพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆ จาก Academy เยาวชนจนกระทั่งมาเล่นในทีมชุดใหญ่เนี่ยบอกเลยนะครับว่าแฟนผีแม่งโคตรฟิน ฟินมาก เพราะมันคือผลผลิตจาก Academy ของตัวเองนะครับ มันก็เป็นตัวสะท้อนว่าเฮ้ย Academy ของ United เนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เรนี่หว่า มันก็มีตัวผู้เล่นที่เป็นระดับคุณภาพสามารถส่งต่อ ขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ เซฟในการซื้อตัวผู้เล่น หลายสิบล้านปอนด์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ จะต้องยกเครดิตให้กับทางเอริกเทนฮากเหมือนกันที่ เขามองขาด เขามองคนไหนเขารู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีของนะ เดี๋ยวให้โอกาสมันดีกว่า เดี๋ยวปล่อยให้เด็กคนนี้มันลงน้ำไปแล้วก็ว่ายน้ำเอา แต่ กุนซือเอริกเทนฮากไม่ใช่เป็นกุนซือประเภทที่ชอบอวยเด็ก เทนฮากไม่ใช่โค้ชที่ชอบ spoil ดาวรุ่งนะครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเฮี้ยบครับ เขาเป็นคนที่เอาตรงๆก็ไม่ยอมปล่อย ให้อะไรมันผ่านหูผ่านตาไปง่ายๆ เรียกได้ว่าถ้าเด็กคนไหน มาจาก กลุ่ม Academy เด็กคนนั้นต้องดี พร้อมมีคุณภาพ และก็ต้องถึงจริง ถึงจะสอดแทรก มาเป็นตัวจริง หรือมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ของเทนฮากได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบโอ้โห เด็กเยาวชน เดินกันยั่วเยี้ยเลยครับ อย่างคอบบี้เมนูเห็นไหม โผล่มาแล้วแล้วโผล่ยาวเลยทีนี้ ตอนนี้ก็ก้าวไปสู่ในการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษเรียบร้อย นะครับแล้วก็เป็นของจริงของแท้ไม่ได้ของปลอมทำเหมือนด้วยนะครับนิ่งเยือกเย็นสุขุมเล่นดีเกินตัวเทนฮากเห็นดึงมาแล้วชัดเจนว่าคอบบี้เมโน คือไปต่อได้ยาวๆอเลคาโดกานาโชดันต่อ และหลายคนดันต่อนะครับคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ผมว่าใครเป็นแฟนผี happy มากนะครับ ที่มันมีกลุ่มเยาวชนก้าวขึ้นมาในแต่ละคนแต่ละคนแล้วรวมตัวกันนะ เพราะว่าหลายปีดีดักเลยหลายปีที่ผ่านมาคงจะได้เห็นนะครับว่า หลังจากที่มาคัส แรชฟอร์ด สถาปนาตัวเองเป็นต้นแบบ ของเหล่าลูกกรอกขนอง ที่ สามารถขึ้นชุดใหญ่ได้แต่หลังจากนั้น จะหาคนก็มาแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่เหมือนแรชฟอร์ดเนี่ย ค่อนข้างยากมาก เพราะว่ามันไม่ได้เจ๋งจริงไงครับ และ กุนซือก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขา ได้ขึ้นมา อยู่ในทีมชุดใหญ่ ซึ่งตอนนี้เมนูกับกานาโชก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวถ้าหากว่าปีหน้าเทนฮากยังอยู่ ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอีก สองสาม คน ได้ขึ้นชั้นสู่ชุดใหญ่ได้เหมือนกัน วันวันนั้นเห็นแวบๆนะครับว่าเทนฮากเนี่ยได้มีการกอดคอคุยกับโทบี้คอยเยอร์นะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแผนอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าคือตอนนี้แมนยูเซอร์จิม ต้องมานั่งคิดแล้วนะครับว่าจะเอายังไงกับเอเชนฮาก ให้อยู่ต่อไหมหรือว่าปลดออก เพราะว่าทั้งสองด้านเนี่ยมันมีผลโดยตรง กับอนาคตของเด็กกลุ่มนี้ แต่ถึงอย่างไรไม่ว่าเทนฮากจะได้อยู่ต่อหรือปลดออกแต่สิ่งที่มันชัดเจนมากตลอดสองปี ก็คือเขาเข้ามาวางโครงสร้างช่วยปูรากฐาน และสนับสนุนให้ปีศาจแดงมีอนาคตสดใสจากเด็กกลุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง พวกเขาเหล่านั้นแหละครับจะเป็นแข้งขาที่สำคัญและแข็งแรงให้กับสโมสรได้ดีเยี่ยมเลย นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่า เทนฮากจะได้อยู่ไหมหรือว่าจะโดนปลดออก ไม่น่ารู้กันครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First Page ก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ